คลื่นวิทยุ หัวข้อการนำเสนอ 1. การค้นพบคลื่นวิทยุ 2. ประเภทของคลื่นวิทยุ 3. คุณสมบัติของคลื่นวิทยุ 4. ประโยชน์และโทษของคลื่นวิทยุ การค้นพบคลื่นวิทยุ การค้นพบคลื่นวิทยุเกิดจากการพิสูจน์ทางทฤษฎีของเจมส์ เคิร์ก แม็กเวลล์ในปี 1864 และการทดลองของไฮนริช เฮิรตซ์ในปี 1888 ประเภทของวิทยุ คลื่นวิทยุแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามช่วงความถี่ที่ใช้งาน ซึ่งแบ่งย่อยได้ดังนี้ ความถี่ต่ำมาก 3 ถึง 30 เฮิรตซ์ และ 3 ถึง 30 กิโลเฮิรตซ์ ใช้ในการสื่อสารกับเรือดำน้ำ ความถี่ต่ำ 30 ถึง 300 กิโลเฮิรตซ์ ใช้ในระบบนำทาง ความถี่ปานกลาง 300 กิโลเฮิรตซ์ถึง 300 เมกะเฮิรตซ์ ใช้ในวิทยุ AM ความถี่สูง 3 ถึง 30 เมกะเฮิรตซ์ ใช้ในการสื่อสารวิทยุคลื่นสั้น ความถี่สูงมาก 30 ถึง 300 เมกะเฮิรตซ์ ใช้ในวิทยุ FM โทรทัศน์และวิทยุสื่อสาร ความถี่สูงพิเศษ 300 เมกะเฮิรตซ์ถึง 3 กิกะเฮิรตซ์ ใช้ในโทรศัพท์มือถือ GPS และ Wi-Fi ความถี่สูงยิ่งยวด 3 ถึง 30 กิกะเฮิรตซ์ และ 30 ถึง 300 กิกะเฮิรตซ์ ใช้ในระบบเรดาร์และดาราศาสตร์วิทยุ
คุณสมบัติของคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติเดินทางในอากาศได้โดยไม่ต้องใช้ตัวกลางด้วยความเร็วแสง และสามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางบางประเภทได้
1 เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 2 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 3 การแพร่กระจาย 4 ความสามารถในการทะลุทะลวง 5 การรับสัญญาณ 6 การส่งข้อมูล 7 ความแรงของสัญญาณ 8 การนำไปใช้คุณสมบัติที่แตกต่างกันในแต่ละย่าน ประโยชน์ของคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุมีประโยชน์หลากหลายด้าน ทั้งการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ตไร้สาย นอกจากนี้ยังใช้ในด้านความบันเทิง การนำทาง การแพทย์ และเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น เรดาร์ เตาไมโครเวฟ และอุปกรณ์ควบคุมระยะไกล
ประโยชน์ของคลื่นวิทยุด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม การสื่อสารไร้สาย การกระจายข่าวสาร พื้นที่ห่างไกล ด้านความบันเทิง รายการวิทยุ ด้านทางการแพทย์ การรักษา เทคโนโลยีการสร้างภาพ และการยกกระชับผิว ด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม เรดาร์ อุปกรณ์ควบคุม การใช้งานในครัวเรือน และการนำทาง
โทษของคลื่นวิทยุ โทษของคลื่นวิทยุคือผลกระทบด้านสุขภาพจากการสัมผัสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในปริมาณที่สูงเกินไป หรือเป็นระยะเวลานาน ซึ่งอาจก่อให้เกิดความร้อนที่ผิวหนังและเนื้อเยื่อภายใน ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ปวดหัว หรือส่งผลเสียต่อระบบประสาท เช่น ทำลายเซลล์สมองในเด็ก และเป็นสาเหตุเชื่อมโยงกับภาวะมีบุตรยาก หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับเนื้องอกและมะเร็งในอวัยวะต่างๆ เช่น สมอง เส้นประสาทหู และเต้านม ผลกระทบต่อสุขภาพ ผลกระทบทางกายภาพ ผลกระทบต่อระบบประสาท ผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ ความเสี่ยงโรคมะเร็ง การป้องกันอันตรายจากคลื่นวิทยุ ลดการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงการวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวขณะนอนหลับ ปิดอุปกรณ์ปล่อยสัญญาณไร้สายเมื่อไม่ใช้งาน ติดตั้งสายอากาศกระจายสัญญาณให้อยู่ห่างจากบริเวณที่อยู่อาศัย ใช้โทรศัพท์มือถือในบริเวณที่มีสัญญาณแรง เช่น การใช้หูฟังหรือลำโพง
คลื่นวิทยุคือ รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีความยาวคลื่นยาวที่สุด และมีความถี่ต่ำที่สุดในบรรดาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมด สามารถเดินทางผ่านสุญญากาศได้ และใช้ในการสื่อสารหลายรูปแบบ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ และโทรศัพท์มือถือ